พี่คะพี่คะจัดเฟอร์นิเจอร์ให้ดูภายในหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าจัดเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนได้เลยค่ะวันนี้คันนิ้งพาทุกคนมาชมกับบ้านแฝดโครงการพฤกษา 13 หลังนี้เลยนะคะเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงกันนั้นตามคันนิ้งเข้ามาเลย เข้าบ้านนี่เลยค่ะทุกคนกับประตู 2 เมตรนะคะเป็นบานสไลด์เลยทำให้บ้านดูโปร่งมากเลยนะมาที่มุมนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะเป็นการจัดวางเฟอร์นิเจอร์นะคะให้ดูเลยมุมนี้นะคะจะเป็นมุมโซฟานะคะและเป็นมุมของโต๊ะนั่งเล่นเลยค่ะแล้วก็ดูทีวีกับครอบครัวในมุมนี้ได้เลยนะคะแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ มุมนี้เลยค่ะเป็นมุมรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะคันนี้บอกเลยว่าตรงนี้นะใช้เฟอร์นิเจอร์นะคะไม่จำเป็นต้องราคาแพงเลยเพียงแค่ชุดโต๊ะรับประทานอาหารกับเก้าอี้นะคะไม่เกิน 3,000 บาทเท่านั้นค่ะก็จะได้มุมโต๊ะรับประทานอาหารกับครอบครัวน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ มาที่มุมนี้เลย ห้องน้ำของเรานะคะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะพร้อมกับใช้สุขภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์อย่างดีเลยนะคะรับประกันว่าลูกค้าที่ได้ไปนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาที่มุมนี้เลยค่ะทุกคนนึกว่าลานอเนกประสงค์นะคะกว้างมากๆเลยค่ะเป็นห้องครัวนะคะส่วนต่อเติมขยายออกมาเลยถ้าใครนะคะมองว่ามันกว้างจนเกินไปสามารถกั้นห้องเป็นห้องอีกห้องหนึ่งได้เลยนะคะภายในบ้าน ดีไหมหรือว่าทุกคนตรงนี้นะคะเป็นประตูที่มาจากทางฝั่งโรงจอดรถเลยค่ะก็จะทะลุเชื่อมถึงห้องครัวตรงนี้เลยนะคะได้ครัวตัวยูใหญ่ๆมากเลยค่ะทุกคนมาเลยนะคะสาวกแม่บ้านนะคะสาวๆที่ชอบทำกับข้าวนะคะมุมนี้ถูกใจโดนใจแน่นอนเลยค่ะพร้อมกับสิ่งที่คันนี้ให้เลยนะคะเคาน์เตอร์นะคะตรงนี้เราได้ทำการก่อไว้ให้แล้วนะแล้วก็เราได้ติดไฟมินิมอลตรงนี้นะคะก็จะทำให้ห้องครัวเนี่ยดูเหมือนคาเฟ่มากยิ่งขึ้นเลยและที่สำคัญเลยนะคันนี้เนี่ยมีช่องดูดอากาศให้ด้วยนะคะตรงนี้คือถ้าใครทำกับข้าวนะคะไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นเนี่ยจะกระจายไปทั่วบ้านเลยเรามีที่ดูดควันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปัญหาเรื่องน้ำไม่ไหลวันเสาร์อาทิตย์นะคะบ้านที่ดีมีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีผู้สูงอายุนะคะหรือมีเด็กๆสามารถทำห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ หรือสามารถทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ ชั้น 2 ดีกว่าค่ะทุกคน ชั้น 2 นะทุกคนมี 3 ห้องนอนเลยนะคะตรงนี้คือห้อง Master Bedroom เลยค่ะ Master Bedroom นะคะได้ห้องใหญ่กว้างขนาดนี้เลยค่ะพร้อมกับหน้าต่างรอบทิศทางเลยนะคะแน่นอนว่าห้อง โปร่งโล่งสบายแน่นอน เป็นโซนห้องน้ำกันนะคะใครได้ rain shower ปังๆแบบนี้ไปก็ได้คุ้มค่ามากๆแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ ได้เอาไปใช้ในการแต่งบ้านนะคะ และถ้าใครนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ เป็นบ้านแฝดนะคะอยู่ซอย
การด้วยโครงการพฤกษา 13 ค่ะอยู่ต้นโครง
1/3 เองในราคาเพียงแค่ 2.89 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อคณิงที่ช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถโทรสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย